นะคะ แล้วลองมาดูในเรื่องของทฤษฎีที่นะคะ ในส่วนของ Gen Z พวกเราเนี่ย เพราะว่าเราไม่รู้ข้อมูลมันไม่มีตอบได้เนาะ วันนี้จะมีใครนึกออกไหมว่า ถ้าเรา
เป็นอ่าในเอาตำแหน่งอะไรดีเนี่ย ผู้ประสานงานแล้วก็แล้วกันนะครับ เครือข่ายเราเข้ามาร่วมกิจกรรมในวันนี้ แล้วก็ มองว่านะครับกิจกรรมในครั้งนี้การ ดำเนินงานเรื่องของเครือข่าย Gen Z Strong เนาะไม่สูบไม่ดื่มทีมงานนะครับมีเครือข่ายที่เป็นรูปธรรมเนาะแล้วก็สามารถขับเคลื่อน ใน พี่ก็ได้คุยกับพี่อ้อยมาตั้งแต่ปีหกสอง ติดโควิด น้องเชียงรายได้มา รับความรู้นะครับ แล้วก็เชื่อมเครือข่ายกับทีมเชียงราย เรานะครับนะฮะในฐานะที่เป็น เดียวกันเป็นพี่เลี้ยงที่จะดูแลพวกเรานะครับในส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะให้นะครับอยากจะฝากคำสั้นๆเมื่อวานก็พูดอยู่เนาะนะครับ เป็นโอกาสที่ดีที่น้องๆนะครับเนาะจะได้มาเริ่มเนาะขับเคลื่อนเริ่มกิจกรรม
ไม่ยอมขึ้น
เรียกว่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือ งดนะครับ ที่ตัวมีเชียงรายได้ไหม ได้ไหม ข้าวสองกระสอบต่อคนกล้า เหมือนเหมือนโต้วาทีเลยเนาะก็อยากให้น้องเราเรียกเปิด เรียกว่าเปิดสมองแล้วกันนะครับ ในเรื่องของพาร์ทเองพัฒนา ความคิดแล้วก็ส่งผลที่ดีให้กับชีวิตได้เนาะไม่ต้อง
วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการทำ โครงการ Gen Z ร้อยครั้งชนะร้อยครั้งเราต้องรู้ฝั่งตรงข้ามของเราก่อน เพราะฉะนั้นข้อมูลทางการแพทย์อะไรต่างๆ แล้วก็กิจกรรมรณรงค์อาจจะลองเปิดดู แต่ก่อนที่
ไม่ไม่ไม่น่าคิดอะไรมากครับเหมือนเป็นจุดขายจุดดี
อืม
ของบริษัทเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าเหมือนแบบบริษัทเนี่ยรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายที่จะซื้อมักส่วนใหญ่มักจะเป็นใคร
อ่าค่ะ
ประมาณนี้เขาก็ว่าไม่ได้สนความผิดถูกของไอ้กฎหมายอะไรพวกนี้หรอกครับเพราะว่าบางร้านเขาก็
อ่า
แต่แบบ เหมือนกฎหมายกำหนดไว้ว่าสิบแปดปียี่สิบปีอะไรห้ามซื้อใช่ไหมครับ
ก็คล้ายๆกันครับผมคิดว่าความรู้ของเด็กและเยาวชนนะครับผม
ค่ะ
อาอาจจะไม่รู้ถึงโทษของบุหรี่ที่แท้จริงครับผมก็เลย
ค่ะ
คิดว่าบริษัทบุหรี่ก็เลยเจาะตลาดเกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมายก็คือเด็กและเยาวชน
เขาเขียนไว้ในเอกสารลับเอกสารลับของเขาหมายถึงว่า บริษัทฟิลิปมอริสข้อมูลขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยวก็อาจจะแชร์ให้น้องๆฟังทีหลังนะคะแต่ว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่วิจัยออกมาออกมาเรียบร้อยแล้วคือว่า เยาวชนที่สูบบุหรี่ประมาณ สี่แสนกว่าคนนะคะ โอเค ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ ที่แบบไม่สามารถเลิกสูบบุหรี่ได้ อันนี้คือถ้าไม่มีกิจกรรมใดๆเลยไม่มาก ซึ่ง โดยกิจกรรมของมูลนิธิที่เราทำเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นในเรื่องของ เก่งทางด้านเทคนิค แล้วก็อยากให้มีคนเชี่ยวชาญมาสอนเราทางด้านขึ้นไปที่เว็บไซต์เพราะเป็นฐานข้อมูลหลักด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็น Facebook อ่าเอามือถือขึ้นมา อยากให้ทุกคนกดไลค์กดติดตามเพจ อ๋อ อันนี้ อันนี้ เป็นสามคนเม้นสุดท้ายจะให้เสื้อตัวนี้ด้วยเหมือนกัน เม้นเข้าไปสามคนสุดท้ายนะ ตอนนี้ สิบโมงสิบสองนาทีเข้าไปแล้วนะคะ แต่ว่ามันน่าจะมีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตนะ สามนาที อีกสามนาที เม้นมาทักกับผมเบนเทนกับเพื่อนๆเนี่ยเข้าอบรมกับพี่อ้อยสองสามรอบ สามารถกับมีการออกแบบดีไซน์กิจกรรมด้วยตนเอง แล้วก็ทางมูลที่เราก็จะสนับสนุนการรณรงค์ Open House หรือว่าเดินรณรงค์ในวันงดสูบบุหรี่โลก โดยใช้ตีกระบี่เขามีพื้นที่ที่เป็นชายหาดเขาก็ดึงหรือว่าจับในส่วนเที่ยว หรือแม้แต่ในส่วนของพิจิตรที่เขาเก่งทางด้าน